วันนี้เป็นวันตายของไอ้พวกหัวกล้อง ฉันจะไปฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มัน แล้วก็ โว้ย ฉันจะไม่ฆ่าฉันจะไม่ยอม ให้พวกมันได้ฆ่าพวกฉันแบบง่ายๆ ถึงเวลาตายของแกเปียว ฉันยังไม่ตายเอาที่ไปกินเชื่อปิว ถึงเวลาตายของแก พุ่งมาก เออ เฮ้ยนายทำอะไรอ่ะเปล่าเฮ้ยปาก ตายไปซะ โอ้ ฮ่าฆ่าฉันไม่ได้หรอก นายว่าใครฆ่าไม่ได้นะ น่าก็ฆ่าไม่ได้จริง เจอพลังสแตน บัม เอือ ตายคู่เอือ เออ เอ้ย โอ้ยฉันโอเคอยู่นะแต่ว่า ฉัน อืม อะไรวะเนี่ย อย่างนี้ด้วยวะ เรา เอ่อฉันจะเดิน ไปละ หวังว่าจะไม่มีอะไรมามาสามารถ ฆ่าฉันได้นะ เอ๊ะนั่นใครอ่ะเออ หืม เจ้าเป็นใครแกตายนี่นี่ ก็ลอง สแตนจัดการ ทำลายตัว ทำลายตัวเอง กันไกลจัดการชิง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  เออ ตัว โอ้ย ฉันไม่รู้ว่าจะไปไหนต่อ คิดไม่ออก เฮ้ย Skibidi ตายแน่ๆ Skibidi ปิงเอ้ย ตายซะ ตุ้มอ้า ขาฉัน ไม่ไม่ เออฉันกระเด็นเลยเอ้ยปืนปืนลอยได้อ้ากระโดดอ้า อุ้ยไฟไหม้สวยละมีวิธี ดับคือ อ่ะเออ อ่ะ เฮ้ยอย่าเพิ่ง จัดการมาเลยเพื่อน เฮ้ย โอ้ แปลงร่าง ชิง ฮะแปลงร่างแล้วเหรอ เอาดีไปซะ อันนี้ก็อีกตัว เออมานี่อ้ายโอ๊ย เพื่อน ว้ายร้อนร้อนร้อนอ้ายโอ๊ย อ้าโอ้ no ไม่ ไม่มาสักแก อ้า ขี้ ไม่ได้ใครมา เฮ้ยนั่นมัน เฮ้ย โอ้ บินเข้าไป หืม แก ต้องมา ไปไหนต่อดีเอ้ย เอิมฉันคิดไม่ออกว่าฉันจะไปไหน เอ๊ะนั่นมันอะไรอ่ะ ป้าอ้อย โอ้ยเจ็บโอ้ยแขนฉันหักเลย นั่นใคร เอ๊ะใครมา เอิมอะไรวะลืมแป๊บ เอ้าเปล่า ทำก็ทำอะไรก็ผีดินายรู้ โอ้ฉันขอโทษแต่ว่าฉันเวียจะบอก คือ ฝากสิ่งนี้ด้วยนะ อะไรอ่ะ อ้าย สนุกเว้ยเออ นอนดีกว่า ไม่เออ เฮ้ย อะไรวะเนี่ยไม่อยากสร้างออกไป ชิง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  เอ๊ะอะไรอ่ะมันจุดอะไรอ่ะอ๋อไฟ ของ สมน้ำหน้า สมน้ำหน้าเองก่อน ตัดมา เฮ้ยหวัดดีไอ้มะเขือเทศหวัดดีไอ้แก้วไอ้มังกร เฮ้ยฉันไม่ใช่มังกรนะนายดูหัวฉันสิ ก็เหมือนดีนะ ว้าย โอ้หยอกหยอกฮ่าฮ่า ฉันไม่ตลกกับนายนะ จะฆ่าแก เอ๊ะชิง ถึงเวลาตายแล้วเฮ้ยใจเย็นๆหน่อยเพื่อน อย่าทำแบบนี้ ชิง ฮ่าฮ่าฮ่า easy ฮ่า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  สนุกจัง แล้วอยู่ดีๆก็มีมีดพุ่งมาจากไหนก็ไม่รู้ ตายตายกับที่ เออ และดาบเจ้าของเล่มนั้นนั่นก็คือ แบบ นั่นก็คือผมเอง โอ้โห เอาดีนะ นายไม่ควรจะทะเลาะกันซะหน่อย เอ๊ะนั่นใคร ตายซะ ข้าสั่งให้เจ้า ตาย เออ ดีซี่ว่ะหายไปซะ มันจบได้แค่นี้แหละ ก่อนที่จะ ไป ขอ จบเลยมี part สองอีก bye bye เจอกันคลิปหน้า part สอง